ในเรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญแล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่เราจะบอกว่าเราไม่คุยกันถึงเรื่องของการนิรโทษกรรมคราวนี้สำหรับโจทย์ใหญ่ของการนิรโทษกรรมนั้นเนี่ยหรือเจตจำนงหลักของการนิรโทษกรรมก็คือการสร้างสังคมที่มีความปรองดองสมานฉันท์นะอันนี้คือโจทย์ที่ตั้งต้นเลยครับเพราะนั้นการนิรโทษกรรมเนี่ยจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะออกเพียงแค่กฎหมายอย่างเดียวนะครับผมคิดว่ากฎหมายเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายๆเครื่องมือนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือกระบวนการนิรโทษกรรมนะครับอย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้บอกเนี่ยแหละครับว่าอันดับแรกเราคงต้องตั้งต้นกันก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะเรียกได้ว่าเป็นคดีทางการเมืองนะครับกรรมาธิการเองก็มีการศึกษานะครับแล้วก็มีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการ2ชุดชุดที่1เนี่ยไปดูในเรื่องสถิติข้อมูลชุดที่2เนี่ยดูในเรื่องของการจำแนกการกระทำที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองนะครับซึ่งในชุดที่2เนี่ยผมเป็นประธานอนุเองด้วยนะคราวนี้ถามว่าเรื่องอะไรบ้างที่เราจะถือว่าเป็นเรื่องทางการเมืองนะเราต้องย้อนกลับไปดูครับว่าการกระทำใดก็ตามที่มีมูลเหตุจูงใจที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การเคลื่อนไหวทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองหรือเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง เราเรียกว่าเป็นคดีทางการเมืองด้วยกันทั้งสิ้นครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือโจทย์ที่เราตั้งต้นประการแรกเลยนะครับในการที่จะกำหนดว่าอะไรคือนิยามของแรงจูงใจทางการเมืองนะเมื่อเรากำหนดตรงนี้ได้แล้วนะครับเราก็นำมาสู่กระบวนการในการที่จะจำแนกนะครับว่าแล้วคดีอะไรบ้างล่ะที่จะเกี่ยวข้องกับทางการเมืองสำหรับในส่วนของคณะอนุกรรมาธิการชุดที่ผมจำแนกเนี่ยนะครับเราก็ได้ใช้กระบวนการในการที่จะมาพิจารณาครับว่าอะไรคือการกระทำในคดีหลักอะไรคือการกระทำในคดีรองและอะไรคือการกระทำในคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองนะคราวนี้ถามว่ากระบวนการในการจำแนกคดีเหล่านี้เนี่ยเราใช้อะไรในการจำแนกนะครับเราไม่ได้ใช้ทัศนคติในการจำแนกนะครับเราใช้สถิติและใช้ข้อมูลในการจำแนกมีหลักเกณฑ์ในการจำแนกว่าคดีใดบ้างที่จะเข้าสู่ความเป็นคดีการเมืองเนี่ยมี5ประการนะครับหนึ่งเลยคือเราหยิบจับเอาข้อมูลสถิติจากบรรดาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับที่เก็บข้อมูลสถิติทั้งหลายเนี่ยนะครับในรอบระยะเวลาร่วม 20 ปีเนี่ยนะครับว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานอัยการสูงสุดศาลยุติธรรมนะครับหรือแม้กระทั่งศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะเราเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาประมวลนะซึ่งการไปเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้เป็นหน้าที่ของคณะอนุกรรมาธิการชุดแรกนะซึ่งเขาก็ได้รวบรวมมานะครับมารวบรวมมาชุดที่2เนี่ยเราก็ไปหยิบจับเอาเรื่องของสถิติเหล่านี้มาเป็นโจทย์ที่ตั้งต้นนะประการต่อมาครับก็คือเรื่องของการดูในเรื่องฐานความผิดครับฐานความผิด 25 ฐานความผิดซึ่งต้องเรียนนะครับว่า อาจจะพบฐานความผิดที่มากกว่านี้อีกในอนาคตเป็นไปได้นะแต่ณตอนนี้เท่าที่เรามีข้อมูลคือ 25 ฐานความผิดใน 25 ฐานความผิดตรงนี้เนี่ยมีทั้งความผิดตามกฎหมายอาญานะครับความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมอะไรต่างๆสารพัดเลยนะฮะ 25 ฐานความผิดนะแล้วเราก็มาดูครับในตัวเนื้อของฐานความผิดด้วยนะว่าบทบัญญัติในฐานความผิดต่างๆนั้นบัญญัติเอาไว้อย่างไรองค์ประกอบการทำความผิดอะไรเป็นอย่างไรประการที่3คือเราดูบริบททางการเมืองครับต้องเรียนว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้จะมีความแตกต่างมากกว่าการนิรโทษกรรมในอดีตเนี่ยเยอะนะครับการนิรโทษกรรมในอดีตนะครับอย่างที่หลายท่านได้พูดถึงนะครับว่าในอดีตพอเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองก็จะมีกฎหมายนิรโทษกรรมนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการนิรโทษกรรมส่วนใหญ่ในสังคมไทยนั้นเป็นการนิรโทษกรรมให้กับคณะรัฐประหาร นะซึ่งอันนี้มันคือสิ่งที่ ทำให้เกิดความบิดเบี้ยวนะครับเกิดความบิดเบี้ยวในเรื่องของการใช้กฎหมายเกิดความบิดเบี้ยวในเรื่องของระบบกฎหมายและรวมไปถึงระบบการเมืองด้วยนะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการนิรโทษกรรมที่ไม่ได้เกิดขึ้นในลักษณะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ยาวนานถึง 20 ปีเนี่ยต้องเรียนว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมี character ของมันที่ต่างกันนะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นในช่วงปี 2556-57 เนี่ยนะเรามีการชุมนุมของกลุ่มกปปส.เกิดขึ้นใช่ไหมครับในเวลานั้นเนี่ยก็มีกระบวนการในการไปขัดขวางการเลือกตั้งนะเพราะกลุ่มกปปส.เขาบอกว่าเขาอยากจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งอะไรก็ตามแต่ นะในเรื่องการขัดขวางการเลือกตั้งเป็นความผิดนะในทางการเมืองในเวลานั้นแต่พอหลังการรัฐประหารปี 257 นะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาใช้ชื่อว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้ง นะกลุ่มนี้เขาก็ไปเรียกร้องว่าอยากจะเลือกตั้งเพื่อยุติอำนาจคสช.อะไรต่างๆก็ตามแต่กลายเป็นว่ากระบวนการในการไปเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องการเลือกตั้งกลับกลายเป็นความผิดนะท่านเห็นได้นะครับว่าการกระทำในลักษณะที่ตรงข้ามกันแต่ว่าในช่วงเวลาหรือบริบทที่มันต่างกันมันเป็นความผิดที่ต่างกันเพราะฉะนั้นความยากของการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ก็คือช่วงเวลาที่มันยาวนานถึง 20 ปีครับใน 20 ปีตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2567 เนี่ย character แต่ละช่วงมันต่างกันนะเพราะฉะนั้นคณะอนุกรรมการจำแนกในชุดผมเนี่ยก็เลยมีการแบ่งเป็นช่วงเวลา 4 ช่วงนะซึ่ง 4 ช่วงตรงนี้เราแบ่งจากอะไรครับเราแบ่งจากการไปศึกษาทั้งเรื่องของรายงานการศึกษารายงานการวิจัยไปดูทั้งเรื่องของความคิดเห็นนะครับต่างๆของผู้คนในสังคมนะหรือบริบทแวดล้อมทางสังคมการเมืองต่างๆแล้วเราก็แบ่งเป็น4ช่วงช่วงที่1คือ 2548 ถึง 2551 ช่วงที่2คือ 2552 ถึง 2555 ช่วงที่3คือ 2556 ถึง 2562 และช่วงสุดท้ายนะครับช่วงที่4คือ 2563 ถึง 2567 เพราะฉะนั้นในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันก็จะมี character ที่ต่างกันนะอันนี้ก็เป็นเกณฑ์อีกอันหนึ่งนะครับที่เรามาใช้ในการพิจารณาถึงเรื่องบริบทนะซึ่งในแต่ละบริบทนั้นตัวแสดงทางการเมืองก็คนละตัวกันนะครับเรื่องของประเด็นความขัดแย้งข้อถกแถลงในสังคมการเมืองในยุคนั้นๆก็เป็นคนละเรื่องเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คือเกณฑ์ประการที่3นะครับเกณฑ์ประการที่4คือเราดูเกณฑ์เชิงพฤติกรรมครับว่าพฤติกรรมใดที่เข้าข่ายนิยามแรงจูงใจทางการเมืองนะก็คือโจทย์ที่ผมได้เรียนทุกท่านในตอนต้นแหละครับว่าแรงจูงใจทางการเมืองนั้นเนี่ยหมายถึงการกระทำที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางการเมืองการเคลื่อนไหวหรือการชุมนุมนะหรือการแสดงออกทางการเมืองต่างๆนะครับเราก็มาดูว่าเกณฑ์ในเชิงพฤติกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวตรงนั้นแล้วก็สุดท้ายคือเราหยิบจับนะครับเรื่องของคดีสำคัญสำคัญครับอันนี้เป็นเกณฑ์ประการที่5คดีสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง20ปีตรงนี้แล้วเอาคดีเหล่านี้มาศึกษากายวิภาคศาสตร์ของคดีฮะหรือที่เราเรียกว่า anatomy นะครับมาศึกษาเลยครับว่าการใช้กฎหมายในคดีนั้นๆนะครับมีการใช้กฎหมายอย่างไรนะการตัดสินนะครับของกระบวนการยุติธรรมในคดีนั้นๆเป็นอย่างไรผู้กระทำความผิดต่างๆเป็นอย่างไรนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นกรณีคดีตามมาตรา 112 นะครับเราได้ข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะฮะแล้วปรากฏว่าคดี 112 เนี่ยในแง่ของผู้กล่าวหานะครับมีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยในรอบระยะเวลาประมาณ 4-5 ปีเนี่ยนะ ในการเป็นผู้ที่ไปกล่าวหาหรือไปฟ้องดำเนินคดีคนนู้นนี้เนี่ย90 คนแค่นั้นเองครับ 90 คนเนี่ยวนเวียนวนหน้าวนตาวนไปวนมานะในขณะที่ผู้ที่ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 มีอยู่ 272 คนครับ นะอันนี้คือตัวเลขที่เราได้จากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะซึ่งทำให้เราเห็นนะว่ากระบวนการเหล่านี้ในเรื่องมาตรา 112 เนี่ยมันมีการใช้กฎหมายเนี่ยอยู่ใน2ลักษณะ นะลักษณะที่1นั้นเนี่ยก็คือเป็นกระบวนการในการใช้กฎหมายให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เกิดความขัดแย้งในแนวดิ่งระหว่างรัฐกับประชาชน นะกับลักษณะที่2คือการใช้กฎหมายเพื่อกลั่นแกล้งกันระหว่างประชาชนในสังคม นะซึ่งการกลั่นแกล้งกันตรงนี้ก็คือความขัดแย้งในแนวราบครับในแนวราบนะในหลายคดีหลายกรณีเลยครับเป็นการไปแจ้งความเพื่อเอาความผิดกลั่นแกล้งกันดูในไลน์อะไรต่างๆแล้วก็เอาไลน์ไปแจ้งความอะไรเนี่ยนะเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้มันคือความขัดแย้งในแนวราบเพราะนั้นจะทำยังไงที่เราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทั้งแนวดิ่งและแนวราบนะอันนี้คือโจทย์ใหญ่นะเพราะนั้นเนี่ยการที่จะจำแนกว่าอะไรบ้างคือคดีทางการเมืองเนี่ยอย่างที่เรียนครับเราไม่ได้ใช้ทัศนคติเลยเราใช้สถิติใช้ข้อมูลใช้หลักการทางวิชาการทั้งสิ้นนะครับจากสิ่งเหล่านี้เราก็จำแนกคดีออกมาเป็น3ประเภทครับ1คือการกระทำในคดีหลัก2คือการกระทำในคดีรองนะครับและ3ก็คือการกระทำในคดีที่มี ความอ่อนไหวทางการเมืองนะครับการกระทำในคดีหลักนั้นเนี่ยก็คือบรรดาการกระทำที่เป็นฐานความผิดนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนไหวนะการชุมนุมในช่วง 20 ปีเนี่ยโดยตรงเลยครับเช่นเรื่องของพรบความมั่นคงนะครับกฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินนะเรื่องของพรบชุมนุมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับในขณะที่คดีรองนะครับก็จะเป็นคดีที่พ่วงไปกับคดีหลักนะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการที่จะไปดำเนินคดีเหล่านี้มันไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรกับสังคมนะครับเช่นเรื่องของคดีจากกฎหมายการใช้เครื่องขยายเสียงกฎหมายความสะอาดกฎหมายจราจรอะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่อย่างที่เรียนนะครับว่าคดีรองเนี่ยต้องบอกว่ามันมีมากมายเหลือเกินนะครับและนี่คือสิ่งที่เราพบอย่างหนึ่งว่าข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้จำแนกครับไม่ได้จำแนกครับว่าอะไรคือการกระทำในเรื่องการเมืองบ้างหรือ คดีไหนเป็นการกระทำที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะผมยกตัวอย่างในเรื่องสถิติข้อมูลนะครับหลายท่านฟังแล้วท่านอาจจะตกใจนะครับ25ฐานความผิดเนี่ยตั้งแต่ปี 2548 นะครับมาถึงช่วงต้นปี 2567 เนี่ยนะครับท่านเชื่อไหมครับมีกี่คดีครับทั้งหมด 3,500,000 กว่าคดีครับ 3,500,000 กว่าคดีครับแต่ 3,500,000 กว่าคดีนั้นต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องการเมืองทั้งหมดในเช่นคดีตามกฎหมายจราจรเนี่ยซึ่งเป็นคดีที่มากที่สุดตามสถิติที่เราได้มานะครับแต่ปรากฏว่าในกฎหมายจราจรนั้นมันรวมทั้งหมดนะครับคนขับรถฝ่าไฟแดงไปจอดในที่ห้ามจอดเลยซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเป็นนิรโทษกรรมในคดีเหล่านั้นเนี่ยมันก็คงไม่ถูกต้องเพราะมันจะทำให้หลักกฎหมายเนี่ยมันมีปัญหาระยะยาวว่าคนทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องรับโทษนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องวางหลักก็คือว่าการนิรโทษกรรมนั้นต้องเป็นคดีที่มีเหตุจากแรงจูงใจทางการเมืองเท่านั้นนะไม่ใช่บอกว่าทำผิดกฎหมายจราจรในช่วงดังกล่าวก็ได้รับการยกประโยชน์ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนะครับหรือคดีทุจริตนี่เราไม่มีการพิจารณาเลยนะครับอันนี้ท่านสบายใจได้เลยหลายคนอาจจะไปได้รับข้อมูลข่าวสารว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้จะไปช่วยใครเป็นพิเศษคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษคดีใดคดีหนึ่งพิเศษไม่มีครับนะไม่มีนะแล้วก็ผมยืนยันได้อย่างชัดเจนนะครับผมทำงานในคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้มาหลายเดือนนะครับแล้วก็เป็นประธานอนุเองด้วยในชุดอนุเนี่ยไม่เคยมี ใบสั่งไม่เคยมีคำสั่งไม่เคยมีการร้องขอไม่มีโทรศัพท์สายพิเศษไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับอันนี้ยืนยันได้เลยนะทุกอย่างทำอย่างตรงไปตรงมาทั้งหมดนะครับอันนี้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยนะอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้องพิจารณาในคดีหลักและคดีรองซึ่งสองส่วนนี้ มีโอกาสสูงที่จะได้รับการนิรโทษกรรมนะครับคราวนี้ทำไมผมจึงไม่สามารถฟันธงได้ว่าได้รับการนิรโทษกรรมแน่นอนเพราะชั้นกรรมาธิการไม่มีอำนาจครับในการที่จะไปนิรโทษกรรมข้อเสนอทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องถูกส่งเข้าสภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้ตัดสินใจครับประกอบกับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมซึ่งวันนี้มีการเสนอเข้ามาหลายร่างนะครับร่างจากภาคประชาชนที่เสนอเข้ามานะครับผมก็มีโอกาสได้อ่านก็เป็นข้อเสนอที่ดีนะครับร่างจากพรรคการเมืองต่างๆก็มีนะครับเพราะนั้นเนี่ยร่างในการนิรโทษกรรมวันนี้เนี่ยกฎหมายฉบับนี้มีอยู่ประมาณ 4-5 ร่างนะครับที่เสนอเข้ามาดังนั้นสภาผู้แทนราษฎรก็จะเอาความเห็นนะครับจากคณะกรรมาธิการวิสามัญ ศึกษาแนวทางตรงนี้ไปประกอบกับการพิจารณา 4-5 ร่างดังกล่าวนะคราวนี้จะเป็นลักษณะของการไป ยกร่างใหม่เลยจะรวมร่างจะอะไรอันนั้นเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรว่าไปนะแต่ต้องเรียนว่าคดีหลักและคดีรองนั้นมีโอกาสสูงที่จะได้รับการนิรโทษกรรมนะครับเพราะว่า เราก็เคยเชิญนะครับบรรดาแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยนะครับช่วงระยะเวลา 20 ปีเนี่ยมาพูดคุยนะปรากฏว่าหลายกลุ่มนะครับท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเขามีการปะทะกันยกพวกตีกันในกันบาดหมางกันมากมายเลยนะพอมาวันนี้ครับทุกคนบอกว่าจบละ จบละแล้วขอพอแล้วครับอยากจะเดินหน้านะไปด้วยกันนะครับแล้วก็ไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังนะหลายท่านที่มาแสดงความเห็นเนี่ย ก็บอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าควรจะต้องนิรโทษกรรมมาตรา 112 ด้วยเพราะการนิรโทษกรรมเพื่อแก้ปัญหาแย้งนั้นเราต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะอันนี้คือหลักการที่ผมก็เห็นด้วยนะครับนะเพราะว่ากระบวนการในการนิรโทษกรรมนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเจตจำนงหลักคือการสร้างสังคมที่มีความปรองดองและสมานฉันท์อันนี้เราจะปรองดองและสมานฉันท์เราก็ต้องไม่ทิ้งใครเอาไว้นะคราวนี้กระบวนการเหล่านี้มันก็สะท้อนภาพให้เราเห็นว่าเวลานะก็เป็นเครื่องในการเยียวยาอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เรื่องความขัดแย้งเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มผู้ชุมนุมที่เราเคยเชิญมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าณวันนี้ไม่มีใครติดใจอะไรละเขาบอกว่าโอเคเขา ยกโทษกันให้ละนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่มีโอกาสสูงที่คดีหลักและคดีรองก็จะได้รับการนิรโทษกรรมนะคราวนี้พอมาสู่กลุ่มที่3คือคดีที่มี เหตุอ่อนไหวทางการเมืองนะครับหรือคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองหลายท่านก็มักจะโฟกัสไปที่ว่ามันมีแค่112นะแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับในคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองเนี่ยมีทั้งคดีซึ่งเป็นความผิดต่อชีวิตความผิดต่อร่างกายและความผิดต่อเสรีภาพด้วยตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเพราะว่าในช่วงที่มีเหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของกระบวนการในการฆ่ากันทำร้ายร่างกายการละเมิดสิทธิเสรีภาพซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนนะครับเพราะนั้นเนี่ยในคดีดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นคดีความผิดต่อชีวิตต่อร่างกายต่อเสรีภาพก็ต้องมีการจำแนกลงมาอีกนะครับว่าคดีไหนเป็นคดีที่เป็นความผิดเช่นไปฆ่าผู้อื่นจริงๆนะซึ่งอันนี้เราคงนิรโทษกรรมไม่ได้นะครับเพราะว่าการฆ่าเพื่อนมนุษย์นี่ยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นการโดนยัดข้อกล่าวหานะโดนยัดข้อกล่าวหาจากกระบวนการรัฐประหารการไปสอบสวนในค่ายทหารหรืออะไรต่างๆเหล่านี้แล้วโดนยัดข้อกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับส่วนมาตรา 112 นะต้องเรียนว่า กระบวนการในการนิรโทษกรรมเนี่ยจริงๆแล้วนะครับอย่างที่เรียนว่าเราจะต้องรวมถึงเรื่องของคดีต่างๆที่มีความหลากหลายอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่าการนิรโทษกรรมนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการปล่อยวางความขัดแย้งเอาไว้เบื้องหลังนะครับแล้วก็ลดความหมองมัวก้าวไปข้างหน้าด้วยกันสร้างบรรยากาศของสังคมการเมืองใหม่ที่สดใสนะแต่จากนั้นก็ดีนะครับเราก็ต้องพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันว่าการนิรโทษกรรมในคดีที่มีความอ่อนไหวเช่นมาตรา 112 เนี่ยก็ต้องไม่สร้างความขัดแย้งใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคมด้วยมันมีทั้งการที่เราไปศึกษานะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียผลกระทบด้านบวกด้านลบเป็นไงซึ่งเดี๋ยวในรอบต่อไปได้เรียนให้ท่านฟังกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ กระบวนการในการนิรโทษกรรมซึ่งเราจะไม่พูดถึงเรื่อง 112 เนี่ยผมเห็นว่าไม่ใช่ทางที่ถูกต้องในยังไงเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเราต้องพูดถึงการนิรโทษกรรมมาตรา 112 ด้วยนะแต่อย่างที่เรียนนะครับว่าการนิรโทษกรรมในมาตรา 112 นั้นเนี่ยเราต้องมองให้เป็นกระบวนการแต่ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการนิรโทษกรรมคือออกกฎหมายนะแล้วก็ช่วยคนออกมาซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการทำอยู่แล้วแต่ว่าต้องทำอย่างไรไม่ให้การช่วยตรงนั้นมันไปสร้างให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาใหม่นะซึ่งตรงนี้คือประเด็นที่มีความเห็นที่แตกต่างหลากหลายนะตั้งแต่ในสังคมหรือแม้ทั้งในชั้นของกรรมาธิการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ